สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ สาวบนเฮ็ดผัดกะเพราพี่น้องเฮ็ดผัดกะเพราหิวข้าวแห้งพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอผักสุกแล้วสาวบนจะเอากุ้งลงพี่น้องค่ะเพราะว่ากุ้งนี่สุกเร็วเนาะพี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้อย่างกินข้าวกันนะจ้า มาเด้อมาเด้อกินผัดกะเพรากุ้งกับสาวบนเด้อ พูดอะยังเฮ็ดบ่แล้วเธอเอิ้นละทางนี่เอาเอิ้นล่วงหน้าเนาะพี่น้องขามามาเดี๋ยวก็แล้วแล้วนี่เพราะว่า ผัดแป๊บเดียวพี่น้องขา เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ผัดผักให้สุกแล้วก็เดี๋ยว รอผักสุกแล้วก็สาวบนจะเอากุ้งลงเลยพี่น้องขาเพราะว่า กุ้งสุกเร็วเนาะพี่น้องขาลงแป๊บเดียวก็สุกแล้วพี่น้องขา ตอนนี้สาวบนก็อุ่นข้าวเจ้าเรียบร้อยแล้วพี่ข้าวเจ้าก็ได้พี่อายทวนๆพี่พี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องขานี่ก็กุ้งที่สาวบนจะเตรียมไว้ผัดกะเพราเนาะพี่น้องขา ข้าวเขาก็อุ่นแล้วแล้วเนี่ยผัก ผักสุกแล้วก็ <coughs> ปรุงรสทุกอย่างโอเคแล้วพี่น้องขา สาวบนก็จะเอากุ้งลงเลยแบบนี้ กุ้งลงไปเลยเพราะกุ้งสุกเร็วอยู่แล้วพี่น้องขา เดี๋ยวผัดกะเพราเสร็จสาวบนก็จะมาทอดไข่ดาวนะคะ สาวบนจะเอาไข่ดาวสักสองฟอง สองหน่วยพุ่นแหละ <laughs> โอ้คือกินหลายได้เพราะว่า หิวแห้งพี่น้องคะย่านบ่อิ่มกับเบิ้ลสองไข่ดาวสองฟองไปเลยนะจ๊ะทุกคน ว่า <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้องหลายๆจ้ะเฮ็ดไปจามไปนำเนาะผัดกะเพราก็สิกินสุนในจังน้อยจังซี่ล่ะพี่น้องคะ โอ้ย ขึ้นยากเผ็ดราดข้าวเจ้าพี่น้องคะ นั่น Excuse me sorry ทุกท่านจามไปนำพี่น้องคะเฮ็ดไปนำจามไปนำเนี่ยกุ้งใกล้สุกแล้วเนี่ยพี่น้องแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะผัดกะเพรากุ้งนี่บ่โดนพี่น้องคะปลาหมึกก็สุกเร็วคือกันเนาะพี่น้องคะ กุ้งก็แห้งสุกเร็วกุ้งก็เลยคุณนะ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพรานะคะนี่ใบกะเพราสาวบนก็ได้ทำการล้างไว้เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาขึ้นจากน้ำ หอมพี่น้องคะ เดี๋ยวสาวบนใส่ใบกะเพราแล้วก็จะปิดไฟได้เลยค่ะทุกท่านก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูทีเดียวตอนลงจัดจานเนาะพี่น้องค่ะ ปุ้มนี่พี่น้อง โอเค เอาละใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วบาดทีนี้ ไข่ดาวฟองที่สองพี่น้องคะฟองแรกทอดทอดเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ไข่ดาวฟองที่สองนะคะ แต่เน่นเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ไข่ดาวฟองแรกแตกไปแล้วนะคะ แต่ไข่ดาวฟองที่สองสวยๆอยู่เลยค่ะ พี่น้องคะ สบุนมักไข่ดาวแบบนี้พี่น้อง ไข่ขาวกรอบแต่ว่าไข่ แดงยังเป็นยางมะตูมอยู่เนาะพี่น้องคะปีผักแก้มเขาก็มี มะเขือเทศ แตงกวา ผัดกะเพรากุ้งยั่วๆมาแล้วค่ะเขาเออ ตั้งชื่อผัดกะเพราถาดดีกว่าเนาะพี่น้องค่ะ ผัดกะเพราถาดของสาวบนเสร็จแล้วค่ะทุกท่าน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านมากินน้ำสาวบนแซ่บๆยั่วๆนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมให้สาวบนเนาะค่ะเนาะสาวบนก็สิขอตัวไปกินก่อนเนาะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาช่องน้อยๆของสาวบนนะคะเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย